Oh, what a goal! It's celebration time.
Brilliant display.
ในที่สุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ โดยผลงานสวยหรูเอาชนะคู่แข่งในทั้ง สี่ นัดยิง สิบ ประตูเสียไปเพียง หนึ่ง เม็ดเท่านั้น นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมชาติไทยในศึกซูซูกิคัพรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเชียร์ทีมชาติไทยในซูซูกิคัพกับ OPPO เอ เก้าสิบห้า วันนี้เราจะย้อนกลับไปดูผลงานของทีมชาติไทยในรอบแรกกันอีกครั้งรวมไปถึงทางคู่แข่งที่เราต้องเจอในรอบรองชนะเลิศซึ่งนั่นก็คือทีมชาติเวียดนามคู่รักคู่แค้นและแชมป์เก่ารายการนี้ซึ่งบอกเลยว่าอาเซียนลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน สำหรับผลงานในรอบแรกของทีมชาติที่อยู่ร่วมสาย เอ นัดเปิดสนามวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับประเดิมด้วยการเอาชนะติมอร์เลสเตไป สอง ประตูต่อศูนย์จากการทำประตูของปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ร่วมมือกับสุภโชคสาราชาติแม้จะเก็บ สาม แต้มแรกได้แต่ผลงานยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่จนมาถึงเกมที่ สอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับทีมชาติไทยได้ทั้งชนาธิปสงกระสินและธีราทรบุญมาทันเสร็จภารกิจจากเจลีกมาร่วมทีมกระถล่มเมียนมาไป สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์จากการทำประตูของพี่มุ้ย สอง เม็ดและอีก สอง เม็ดจากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและสุภโชคสาราชาติ สอง นัดเก็บ หก แต้มเต็มต่อมานัดที่ สาม วัน สิบสี่ ธันวาคมนะครับเป็นเกมที่ทีมช้างศึกการันตีการเข้ารอบรองไปแล้วหลังเฉือนชนะฟิลิปปินส์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งโดยได้ สอง ประตูจากธีรศิลป์แดงดาที่ส่งให้เจ้าตัวนะครับเป็นดาวซันโวอาเซียนครับโดยยิงไปแล้วทั้งหมด สิบเก้า ประตูในรายการนี้และก็สามารถปิดท้ายด้วยเกมนัดล่าสุดทีมชาติไทยที่ใช้ผู้เล่นตัวสำรอง สิบเอ็ด ตำแหน่งนะครับก็สามารถเอาชนะเจ้าภาพสิงคโปร์ได้แบบสบายๆ สอง ประตูต่อศูนย์จากเอเลสดอเลาะและก็สุภชัยใจเด็ดส่งผลให้ทีมชาติไทยนะครับชนะ สี่ เกมรวดเข้ารอบมาเป็นอันดับที่หนึ่งซึ่งคู่แข่งที่เราต้องเจอในรอบตัดเชือกต้องบอกเลยว่าสถานการณ์พลิกไปพลิกมาสำหรับผลการแข่งขันในกลุ่ม บี นัดสุดท้ายที่มีลุ้นกันถึง สาม ทีมนั่นคืออินโดเวียดนามและมาเลนะครับนัดสุดท้ายเวียดนามพบกัมพูชาถือว่าเป็นงานสบายขอแค่ชนะก็เข้ารอบไปป้องกันแชมป์ทันทีขณะที่อินโดต้องชิงดำกับมาเลใครชนะก็เข้ารอบต่อไปโดยคู่ของเวียดนามนะครับนั้นขึ้นนำกัมพูชาตั้งแต่ไก่โหมีแนวโน้มจะเข้ารอบแน่นอนในขณะที่อีกคู่มาเลก็ขึ้นนำอินโดก่อน หนึ่งศูนย์ สถานการณ์ตอนนั้นไทยจะพบมาเลเวียดนามจะเจอกับสิงคโปร์ในรอบรองแต่ทว่าเล่นไปเล่นมานะครับอินโดพลิกแซงมาเล สามหนึ่ง ขณะที่เวียดนามก็หนีกัมพูชาเป็น สี่ศูนย์ สถานการณ์ตอนนั้นนะครับอินโดจะมาเจอกับไทยเพราะลูกได้เสียเป็นรองแต่ปรากฏว่าช่วงท้ายเกมทีมอินหนาวมายิงได้หนึ่งประตูเอาชนะมาเลเซียไป สี่ ประตูต่อหนึ่งขณะที่เวียดนามก็จบที่ สี่ศูนย์ ทำให้สถานการณ์นะครับพลิกผันกลายเป็นว่าอินโดกับเวียดนามจบที่ สิบ คะแนนเท่ากันเข้ารอบทั้งคู่ head to head เท่ากันเพราะเสมอกันมาลูกได้เสียเท่ากันที่บวกเก้าประตูดังนั้นต้องมาดูประตูได้ปรากฏว่าอินโดดีกว่าพอยิงได้ สิบสาม ประตูส่วนเวียดนามยิงได้ เก้า ประตูทำให้รอบรองชนะเลิศของ เอ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ของทีมชาติไทยนะครับจะทำศึกอาเซียนเดือดกับเวียดนามซึ่งเกมแรกจะพบกัน ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ส่วนเกมที่สองเตะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมขณะที่อีกคู่นะครับอินโดจะพบกับเจ้าภาพสิงคโปร์นัดแรกและนัดที่สองวันที่ ห้า ธันวาคมก็หวังว่าทีมชาติไทยของเรานะครับจะเอาชนะคู่แค้นอย่างเวียดนามในรอบตัดเชือกและผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้สำเร็จ สำหรับเชียร์ทีมชาติไทยในซูซูกิคัพกับ OPPO เอ เก้าสิบห้า ตอนต่อไป เราจะมาสรุปผลงานทั้งหมดของทีมชาติไทยในอาเซียนคัพครั้งนี้ ว่าจะสุขสมหวังตามใจหมายหรือไม่รอติดตามผลกันนะครับ
Yeah, that booty bomb bomb สมาร์ทไปให้สุดฟอร์ม When I bring it on on ก็มาได้ไม่ on on Yeah, my booty bomb bomb come on let me yum yum Oppo A nine five.